รายงานการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคไวรัสโควิด-19 ระดับชั้นป.1 ถึงม.3 โรงเรียนกฤชานันท์ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี
หมายเลขหนึ่งคืออะไรนะคะหมายเลขหนึ่งคืออะไรจากภาพคือ เยี่ยมมากค่ะเลิศค่ะสิริลักษณ์หมายเลขหนึ่งเขาเรียกของแข็งนะคะของแข็งเนาะ สองต่อมาเลยค่ะสองมาเลิศมากค่ะเยี่ยมค่ะของเหลวนะคะ ใครที่เข้ามาทีหลังหรือมาไม่ทันสามารถดูและย้อนหลังได้นะคะสุดท้ายสามคืออะไรคะเก่งมากค่ะเยี่ยมค่ะ เอาไปเลยบวก200นะคะสามคือแก๊สนะคะสุดยอดเลยค่ะ
เราต้องฝึกเรียนผ่านออนไลน์ด้วยนะเผื่อบางทีสถานการณ์ไม่ดีขึ้นนะคะ ค่ะ จำไอเดียให้ได้ไอเดียไงภาพที่ห้านะคะ เด็กชี้ไปหาดินสอใช่ไหมลูกมันอยู่ใกล้อยู่ไกลคะ อยู่ใกล้ใช้คำว่าอะไร
เก็บภาพบรรยากาศทำงานค่ะ
คุณถึงจะไม่พูด อีกรอบนึงใช้คำว่า D เก่งมากอ่ะ D This is a pencil. This is a pencil.
โอ้คุณครูจะสอนเสร็จแล้วลูก แสดงว่าเพิ่งจะตื่นใช่ไหมคะ พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้านะพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้ามารอคุณครูนะคะ ตอนนี้คุณครูสั่งงานในหนังสือแบบฝึกหัดแล้วลูกค่ะ หนูเปิดไปหน้า16นะคะ หน้า
หน้าจอมามืด
อันนี้ห้องไหนคะลูก ห้องไหนกันคะ สวัสดีค่ะห้องไหนเอ่ยปไหนคะ3/2เห็นคุณครู สวัสดีครับ
แบบนี้ อ้าว เสร็จหรือยังข้อ 3.1 น่ะ เด็กๆ ตั้งใจทำงานให้ได้นะคะ คุณครูให้นักเรียนวาดรูปเรื่อง ผักและผลไม้ให้วาดตามหนังสือเรียนในหน้าที่ 46 นะคะ เอาสวยๆวันนี้เป็นงานที่เบาๆนะคะ นักเรียนเห็นหรือยังคะ
อยู่ยังสันจังสี่จะสร้างเราสอนเขาเรื่องยัง
เด็กๆวันนี้จะสอนเรื่องเครื่องดนตรีไทยนะคะ เปิดหนังสือศิลปะขึ้นมาค่ะ หน้า 24 นะคะ
ให้มุ่งเน้นคุณธรรมนำศึกษา สามัคคีร่วมแรงสร้างกันมา
ได้ค่ะไม่บอก
เริ่มแล้วด้วยนี่
สวัสดีค่ะนักเรียนค่ะ
ว้าวมาเยอะเลยค่ะห้องนี้ เกือบเต็มห้องเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงนะคะ
หน้าที่ 41นะคะ ให้หาฟนโดยวิธีการหาผลคูณนะคะ
หรือยังเอ่ยตื่นแต่เช้ามาเลยนะคะ วันนี้น่ะ คุณครูรออยู่นะคะ มาแล้ว4คนแล้ว5คน เข้ามาแล้ว5แล้วนะคะ รอเพื่อนอยู่2นาที รอก่อนนะคะ